สวัสดีครับ ผมแมนเสฏฐวุฒิพรธนาวุฒิครับ และนี่คือ 10 Facts about me ฤดูอะไร ฤดูฝนครับ เวลาอยู่คนเดียวแล้วรู้สึกว่ามันอบอุ่นดีครับ จริงๆมันก็เหงาแหละ แต่ว่าชอบความเหงาไง หนังสือพระ คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าที่เราชอบอ่านหนังสือเนี่ย อ่านหลายแบบ อ่านทั้งแรงบันดาลใจ อ่านทั้งแบบการตลาดหรือแบบการลงทุนด้วย แต่ว่าที่ชอบที่สุดคงเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมาธิ เพราะว่ามันเอาไปอ้างอิงในการใช้ชีวิตประจำวันได้ เวลาที่เราเจอเรื่องแย่ๆ ด้วยความที่พอมันอ่านแล้วมันก็ได้คิดในเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ดี บางทีถ้ามันอยู่คนเดียวแล้วแบบว่าไปทำไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ย บางทีอาจจะคิดในเรื่องที่แบบว่าไม่เกิดประโยชน์ คิดถึงเธอ อย่างน้อยมันก็เป็น 10 fact about me แหละ ไอดอลแล้วกัน คนเป็นไอดอลก็คงมองเป็นพี่จิมแคร์รีครับ ส่วนเรื่องของ character ตัวละครนั้นๆเนี่ยคือเราก็มองเป็นหลักแรกก่อนว่าเขาสามารถเป็นทั้งแบบคนที่มีความสุข คนที่ตลก หรือว่าคนที่หล่อ หรือคนที่ดราม่า พอมันมีหลายๆบุคลิกภาพ มันทำให้เรารู้สึกว่าตัวละครมันดูมีจุดที่น่าสนใจดี ไม่มี เป็นคนธรรมดาแค่นั้นแหละ แค่รู้สึกว่าแบบนี้ก็น่าจะพิเศษที่สุดแหละ
แค่นี้จริงเหรอ
อย่ากดดันพี่มากดิ ได้ข่าวว่าโสด คบกับผมปะข่าวจะได้เปลี่ยน คือ ผมไม่คิดเลยผมต้องเจอคำถามอะไรอย่างเงี้ย มันดูน่าสนใจมากเลยเหรอวะ ถามดิว่าจีบติดไหม
จีบใครอ่ะจีบใครอยู่หรือเปล่า
ไม่มีครับ ไม่มีครับ อันนี้มันไปเรื่องอื่นเลยก็ได้นะครับ ทุกคน คุณไม่ควรรู้อะไรแบบนี้ครับ เอ๊ะตอนพวกคุณทำอะไรกัน ผมไม่เคยเข้ามาแทรกเลยนะ อยากเป็นไรฝุ่นน่ะ ไรฝุ่นไงก็บอกเป็นไรฝุ่นไง เอ้ยรู้สึกแบบไม่เห็นน่ะไม่จับต้องไม่ได้ แต่ก็สร้างความวุ่นวายให้เขาดีอะไรเงี้ย พอแล้ว อ๋อนี่เป็นคำถามเดียวเลยนะที่มีสาระเนี่ย มันเป็นคำถามที่จริงจังที่สุดแล้วอะคือเจอคำถามนี้บ่อยมาก พูดตรงนี้เลยว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะ ก็คือผมชอบงานล่าสุดที่สุด เพราะว่าไม่ได้ตอบเอาสวยหรือเอาหล่อหรือเอาอะไรอย่างงี้นะ คืองานทุกงานนะต้องบอกว่าตั้งใจทำงานทุกงาน แล้วก็เชื่อว่างานที่เพิ่งถ่ายไปเสร็จหรือว่ากำลังที่จะถ่ายเงี้ยมันมาพร้อมกับความตั้งใจที่เพิ่มขึ้นตลอดอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนที่ว่าจะชอบไม่ชอบก็อยู่ที่คนดูแล้วแหละว่าเขาจะชอบหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่สามารถพูดได้หรอกว่าเอ้ยเราเชิดชูงานนี้นะ เราแบบโอเคกับตัวเองแบบนี้นะ เพราะว่าถ้ามองกลับกันคือพอเราเป็นนักแสดงแล้วอะเราก็แค่รู้สึกว่าทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็ทำให้มันเต็มที่ที่สุดมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำให้ได้มากที่สุดส่วนคนอื่นจะรู้สึกยังไงจะไปทางดีหรือจะไปทางลบผมไม่ได้รู้สึกครับก็เสร็จแล้วก็กลับบ้านพักผ่อนถึงเวลาหมดหน้าที่ของเราแล้วเราก็ happy แล้วอ่ะเราคือก่อนที่จะเริ่มงานผมก็ตั้งใจทำงานทำการบ้านมาแล้วแล้วก็พอมันเสร็จแล้วจะไปคิดย้อนหลังว่าเอ้ยฉากนี้มันไม่ดีฉากนั้นมันไม่ดีก็นั่นก็เป็นสิ่งที่มันเป็นอดีตไปแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นปัจจุบันก็ทำให้มันดีแล้วกันสรุปก็คือคุณจะไม่ได้คำตอบของผมนะว่าผมชอบเรื่องไหนเจอถามเยอะมากเจอถามเยอะจริงๆว่าเอ้ยชอบงานไหนของตัวเอง มันก็ happy กับทุกงานแหละอาจจะมีบ้างที่แบบว่าเอ้ยเราอาจจะทำได้ไม่ดีแต่สุดท้ายก็คือ ทำดีที่สุดแล้ว จริงๆคำพูดที่ติดปากเหรอได้ครับครับโอเคครับได้ครับครับขอบคุณครับครับก็คิดว่าน่าจะเป็นคำพูดที่ทำให้ทุกคนสบายใจ ผมเป็นคนนิ่งๆครับคือถ้าออกไปทำงานเนี่ยก็คือจะใช้อีกจิตวิญญาณหนึ่งเลยก็คือไปเจอคนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็ถ้าเวลาว่างทำอะไรก็คือว่างก็คือว่างว่างก็คือว่างก็ว่างว่างว่างก็ไม่ทำไม่ต้องแบบว่าไปแบบว่าพยายามจะเป็นใครหรือแบบเอ้ยฉันอยากจะแบบไป เป็นอย่างเงี้ยแหละครับงงอะดิ งง เอาง่ายๆผมเวลาผมอยู่คนเดียวหรือว่าเป็นตัวเองก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องการความเป็นมนุษย์ที่สุดแหละครับ
แสดงว่าไม่ตลก
จริงๆเป็นคนไม่ตลก
สีเหลือง
Yellow
สีเขียว
ก็ฝากผลงานเหรอ เราก็ฝากผลงานเพื่อนๆทุกคนหน่อยละกันนะครับก็ปีนี้นะครับผมถ่ายทางช่อง3จบไปแล้ว2เรื่องนะครับคาดว่าน่าจะได้ on ภายในปีนี้แหละครับแล้วก็มีทาง True อีก1เรื่องนะครับที่เสร็จไปแล้วคาดว่าจะได้ on air ในเร็วๆนี้นะครับน่าจะเป็นปีนี้แหละครับผมส่วนตอนนี้ที่กำลังถ่ายอยู่ก็มีอีก1เรื่องก็ยังไงฝากคนดูทางบ้านติดตามด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ